สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Diary นะคะ วันนี้เราจะมานั่งคุยกันในหัวข้อที่เรียบง่าย แต่สำคัญมากๆในความสัมพันธ์เลยล่ะค่ะทำยังไงให้ความสัมพันธ์ไม่น่าเบื่อ ไม่ว่าจะคบกันมา หก เดือน หนึ่ง ปีหรือ สิบ ปี ความเบื่อสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคู่ค่ะ เพราะเมื่อเราคุ้นเคยกันมากๆ จนทุกอย่างกลายเป็นความเคยชิน บางทีมันก็ทำให้เราลืมความตื่นเต้น ความใส่ใจ และความอบอุ่นที่เคยมีในตอนแรก ๆ ไปค่ะ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะความเบื่อไม่ได้หมายความว่ารักหมดอายุ มันแค่เป็นสัญญาณที่เตือนให้เราหันกลับมาดูแลความสัมพันธ์อีกครั้ง วันนี้เราจะมาคุยกันอย่างละเอียดว่าจิตวิทยามองเรื่องนี้ยังไง และเราจะปรับตัวอย่างไรให้รักของเรายังมีชีวิตชีวาเหมือนวันแรกที่เจอกัน
ข้อแรกนะคะ เข้าใจธรรมชาติของความสัมพันธ์ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจว่า ความเบื่อเป็นสิ่งปกติของทุกความสัมพันธ์ค่ะ ตอนเริ่มต้นของความรัก เราอยู่ในช่วงที่สมองหลั่งสารโดพามีนเยอะมากทำให้เรารู้สึกตื่นเต้น หัวใจเต้นแรง และทุกอย่างดูพิเศษไปหมด แต่เมื่อเวลาผ่านไป ร่างกายเราจะเข้าสู่ภาวะสมดุลมากขึ้น ความรู้สึกพิเศษเหล่านั้นอาจจะลดลง แล้วเราก็จะรู้สึกเหมือนรักจืดลง ทั้งที่จริงๆ แล้ว ความรักมันแค่เปลี่ยนรูปแบบไปค่ะ จากความหลงไหล เป็นความผูกพัน ความเข้าใจ และความสงบ ดังนั้นสิ่งสำคัญคือ อย่าเพิ่งตกใจ ถ้าความรักดูนิ่งลง เพราะมันไม่ได้หายไปไหน มันแค่เติบโตขึ้นเท่านั้นเอง ข้อ สอง รู้จักภาษารักของกันและกัน หรือที่เรียกว่า love languages หนึ่งในแนวคิดทางจิตวิทยาที่ช่วยให้ความสัมพันธ์มีสีสันขึ้น คือการเข้าใจภาษาความรักของแต่ละคนค่ะ มีอยู่ ห้า แบบได้แก่ หนึ่ง. คำพูดให้กำลังใจ หรือ words of affirmation สอง. การใช้เวลาอยู่ด้วยกัน หรือ quality time สาม. การให้ของขวัญ หรือ receiving gifts สี่. การช่วยเหลือกัน มีน้ำใจต่อกัน หรือ acts of service ห้า. การสัมผัสทางกาย หรือ physical touch ลองสังเกตดูค่ะ ว่าคนรักของคุณตอบสนองกับแบบไหนมากที่สุด เพราะบางครั้งเราพยายามรักเขาในแบบที่เราอยากได้รับ แต่เขาอาจจะต้องการอีกแบบหนึ่งก็ได้ ตัวอย่าง ถ้าคุณเป็นคนชอบกอด แต่เขาเป็นคนชอบคำพูดอ่อนโยน คุณอาจจะกอดเขาทั้งวันแต่ไม่พูดอะไรเลย เขาก็ยังรู้สึกว่าคุณห่างเหิน เพราะคุณไม่ได้พูดภาษาความรักของเขา
ข้อ สาม เติมความแปลกใหม่ให้กันอยู่เสมอ ความเบื่อมักเกิดจากความซ้ำ แต่สมองของเราชอบสิ่งใหม่ๆ ค่ะ การทำอะไรใหม่ๆ ด้วยกันจะช่วยกระตุ้นสารโดพามีน เหมือนตอนเริ่มคบกัน ตัวอย่าง ลองไปที่ที่ไม่เคยไป ทำอาหารด้วยกัน เรียนอะไรใหม่ๆ ด้วยกัน เช่น เต้นรำ ดำน้ำ หรือวาดภาพ สิ่งเล็กๆ แบบนี้จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนกำลังเริ่มต้นอีกครั้ง
ข้อ สี่ ให้พื้นที่ส่วนตัวกันบ้าง อีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ความสัมพันธ์น่าเบื่อ คือเราอยู่ด้วยกันมากเกินไป จนลืมตัวตนของตัวเอง ความรักไม่ใช่การอยู่ใกล้กันตลอดเวลา แต่คือการอยู่ด้วยกันโดยไม่รู้สึกอึดอัดค่ะ การให้พื้นที่ไม่ได้แปลว่าห่างเหิน แต่มันคือการให้โอกาสกันคิดถึง และเมื่อกลับมาเจอกันอีกครั้ง มันจะมีความสดใหม่เสมอ
ข้อ ห้า การสื่อสารอย่างมีคุณภาพ คู่รักหลายคู่เบื่อกัน เพราะไม่ได้คุยกันจริง ๆ พูดแค่เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องชีวิตประจำวัน แต่ไม่พูดถึงความรู้สึกเลย เทคนิคง่ายๆ ลองตั้งเวลาทุกสัปดาห์สัก สามสิบ นาที คุยกันแบบเปิดใจ โดยไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีสิ่งรบกวน ถามกันง่าย ๆ ว่า สัปดาห์นี้มีอะไรที่คุณรู้สึกดีกับเราไหม หรือมีอะไรที่คุณอยากให้เราปรับปรุงไหม แค่นี้ก็ช่วยให้เข้าใจกันมากขึ้นมากแล้วค่ะ ข้อ หก ชมกันบ่อยขึ้น คำชมเล็กๆ น้อยๆ คือพลังใจมหาศาลในความสัมพันธ์ อย่ารอให้เขาทำสิ่งใหญ่ ๆ ก่อนถึงจะชม บางครั้งแค่พูดว่า ขอบคุณนะที่อยู่ข้างกัน หรือวันนี้คุณดูดีมากเลย ก็ทำให้หัวใจอีกฝ่ายพองโตแล้วค่ะ
ข้อ เจ็ด อย่าหยุดแสดงความรักนะคะ คู่รักหลายคู่เข้าใจผิดว่าเมื่อคบกันนานๆ ไม่จำเป็นต้องพูดคำว่ารัก หรือแสดงออกมากนัก แต่ในความเป็นจริงมนุษย์ต้องการการยืนยันทางอารมณ์อยู่เสมอ อย่าคิดว่าการแสดงความรักซ้ำๆจะน่าเบื่อ เพราะสำหรับคนที่เรารัก การได้ยินคำว่า รักนะ ยังทำให้ยิ้มได้เสมอค่ะ ข้อ แปด อย่าลืมเป็นเพื่อนกันด้วย ไม่ใช่จะเป็นแค่คนรักอย่างเดียว ความรักที่ยืนยาวคือความรักที่มีมิตรภาพเป็นพื้นฐาน ถ้าเราคุยกันได้เหมือนเพื่อน หัวเราะด้วยกันได้ง่าย ๆ ต่อให้เจอปัญหาใหญ่แค่ไหน ความสัมพันธ์ก็จะไม่เครียดจนเกินไป ตัวอย่างนะคะ คู่ที่อยู่กันมานานมักจะมีมุกส่วนตัว ที่แค่สบตาก็หัวเราะได้ เพราะพวกเขาไม่ลืมความเป็นเพื่อนในความเป็นคู่รักค่ะ
ข้อ เก้า แก้ความเบื่อด้วยความขอบคุณ บางครั้งเรามองแต่สิ่งที่อีกฝ่ายยังไม่ได้ทำ จนลืมเห็นสิ่งดีๆ ที่เขาทำให้ทุกวัน การขอบคุณกันบ่อยๆ จะทำให้ความสัมพันธ์อ่อนโยนขึ้นมากค่ะ ลองพูดว่า ขอบคุณที่ไม่เคยปล่อยให้ฉันล้ม หรือ ขอบคุณที่ยังอยู่ตรงนี้เสมอ มันคือคำง่ายๆ แต่เต็มไปด้วยความหมาย ข้อ สิบ เรียนรู้ที่จะรักตัวเองไปพร้อมกับรักเขา สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ที่ไม่น่าเบื่อ คือความสัมพันธ์ที่ทั้งคู่เติบโตไปพร้อมกัน อย่าลืมดูแลตัวเอง รักตัวเอง และทำให้ตัวเองมีชีวิตชีวาเสมอ เพราะพลังงานที่คุณมีจะส่งผลต่อพลังงานในความรักโดยตรงค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ลองนำไปปรับใช้ดูนะ ความรักไม่ใช่เรื่องของโชค แต่คือเรื่องของการใส่ใจซ้ำๆทุกวัน ถ้าคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เริ่มนิ่ง หรือเริ่มเบื่อ อย่าเพิ่งคิดว่าไฟรักดับ มันแค่ต้องการเชื้อเพลิงใหม่ และเชื้อเพลิงนั้นอยู่ในมือของคุณเสมอค่ะ รักไม่จำเป็นต้องหวือหวาเสมอไป แต่อย่าให้มันเงียบจนใจอีกฝ่ายเริ่มเฉยชา ค่อยๆเติมใจ เติมพลัง เติมความเข้าใจให้กันทุกวัน แล้วคุณจะรู้ว่า ความรักที่เติบโตอย่างมั่นคงนั้น สวยงามกว่าความรักที่ตื่นเต้นชั่วคราวมากแค่ไหน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ